สวัสดีครับคุณพ่อครับวันนี้นะครับวันที่ 15 เดือนมีนาคม 2568 นะครับคุณพ่อนะครับเดินทางจาก ตำบลหนองขามนะครับอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับวันนี้เดินทางมาประมาณ350 กิโลนะครับมารับ โรตารี่นะครับ FTR 1854X นะครับคุณพ่อไปใส่รถไถรุ่นไหนครับ
ไอตัว50แรง
คูโบต้า L5018 เนาะ
อ่า
คูโบต้า L5018 นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำเรื่อง ข้อดีของโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับ มาฝั่งนี้ก่อนเลยนะครับโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับ เป็น ฝาครอบโซ่นะครับไม่มีตัวตั้งโซ่นะครับ
เออ
เป็นการตั้งโซ่แบบอัตโนมัตินะครับเป็นโซ่เบอร์120แบบข้อหนา
อืม
หนาพิเศษจากทาง บริษัทฟาร์มเทคนะครับไม่มีตัวตั้งโซ่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแล้ว ครับแล้วก็ใบโรตารี่นะครับจะหนา7 มิลนะครับ หนา 7 มิลนะครับหนาพิเศษ
เนี่ยเออ มันน่าดีอ่ะ
ครับใบหนา 7 มิล
แล้วก็ ตัวตั้งโซ่อะไรมันก็ง่ายหมดเนี่ยมันดีหมดทุกอย่างนะ
ใช่ครับโรตารี่ใบหนา7 มิลนะครับแล้วก็
แล้วก็ ข้อดีอันนี้ ว่าเกียร์อยู่สูงโป้งดีจังเลย
ครับ ครับหัวเกียร์ นะครับเป็นระบบหัวเกียร์ใหญ่นะครับเฟืองแบบเฉียง
เออ เออ
เฟืองแบบเฉียงคือมันจะมีข้อดีคือมันจะเริ่มจากเบาไปหาหนัก ไม่ถ้าเกิดเป็นแบบตรงอ่ะมันจะหนักอย่างเดียวถ้าเกิดเฟืองแบบเฉียงอ่ะมันจะเริ่มจากเบาไปหาหนักเบาไปหาหนักนะครับ แล้วก็
อันนี้ใบมันพูดถึงถ้ามันหมดนี่
ขายทั่วไปได้ครับหรือสั่งบริษัทได้สั่งผมได้ครับ
ใบคูโบต้าจะได้ไหม
ใช้ได้เหมือนกันครับ
ใช่ได้แต่ว่าความหน้าไม่เท่ากันไง
ใช้ได้เหมือนกันหมด มันจะมีหนา7 มิลหนา6 มิล
ของคูโบต้านะ
น่าจะใช่ครับแต่ฟาร์มเทคจะมีหนา6 มิลหนา7 มิลเหมือนกัน ครับ
แต่ถือกล้องคูโบต้าไม่เคยเจอ7 มิลเลยนี่จะ
ครับแต่ฟาร์มเทคมีหนา7
บางทั้งนั้นเลย
มิลด้วย ครับจะแพงกว่ากันนิดหน่อย
เออ อืม
ครับแล้วก็เรื่องของแถมนะครับแถม นะครับแถมสลัก ครบทั้ง3นะครับ
เออ
แถมสลักครบทั้ง3ตัว นะครับครบทั้ง3แถมยอยนะครับ ยอยปั่นเผาปั่น มีมาครบนะครับฝั่งทางนี้นะครับ ฝั่งทางนี้เราทำหัวจะมีให้นะครับ
ไอ้ข้างในมีน้ำมันเปล่า
ข้างในนี่ผมใส่น้ำมันมาให้หน่อยนึง
อ๋อแต่ถ้าเราปั้น
ครับ แต่อาจจะระบี
อ๋อถ้าปั้นนานๆไปก็ต้องอาจารย์ระบีด้วย
ด้วยครับใส่น้ำมันด้วยก็ได้ครับเพราะว่าบริษัทเดิมมาน่ะ เขาทำใส่แต่จระบีผมว่าใส่น้ำมันมันจะทนหน่อยผมก็เลยใส่น้ำมันเกียร์มาให้หน่อยนึง
น้ำมันเราเปิดนี้ใช่ไหม
น้ำมันเปิดนี้ครับ
เปิดนี้เติมได้เลยนะ
เปิดนี้เติมได้เลยครับ
อ๋อ
ใส่กระป๋องเล็กๆก็หยอดเข้าไปแต่ตอนนี้ผมเติมมาให้แล้วสักหน่อยนึง
เออ
พอเลี้ยงลูกปืนได้นะครับน้ำมันร้อยน้ำมัน
เออ
หรือน้ำมันแบบหนืดๆก็ได้ครับแบบรถไถเดินตามเราอ่ะ
ไอ้โหไอ้แบบ
มันแบบหนืดๆมาก
อืม
ประมาณแบบเจระบีครับ โอเคตอบนะครับ
เออมันมีเบอร์ของมันอยู่เสียใจ
ครับเรื่องการรับประกันนะครับมีรับประกัน1 ปีจากทางบริษัทนะครับ
เออเออ
มีปัญหาเรื่องการใช้งาน ตรงไหนครับโทรเข้าบริษัทก็ได้หรือโทรหาผมก็ได้นะครับ
อืม
เดี๋ยวผมจะประสานบริษัทให้นะครับเรื่องการรับประกันนะครับเบอร์โทรฝ่ายเทคนิคสินค้าฝ่ายอะไรมีครบ
อืม
นะครับแผ่นเพจราคา
อืม
นะครับ นั่นคือราคา นะครับมาดูทางฝาท้ายบ้างนะครับ ฝาท้ายนะครับเป็นระบบ S curve นะครับเป็นรูปตัว S ใบฝากระโปรงนะครับหนา3มิลนะครับ2ชั้นนะครับชั้นแรกก็จะหนา3มิลนะครับ นี่ชั้น2นะครับขาตรงขาสปริงนะครับเพิ่มอีก3มิลเป็น6มิลนะครับ เพิ่ม3มิล6มิล ครับสปริง นะครับปรับตั้งได้ หลายระดับ นะครับสปริงขาปรับตั้งได้หลายระดับ เราทำมารองรับนะครับปรับตั้งได้หลายระดับ นะครับมาดูฝั่งทางนี้เพิ่มเติมไปนิดนึงนะครับ ขาสกีนะครับ2ชั้นนะครับพิเศษจากทางฟาร์มเทค พิเศษ2ชั้น ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเป็นรุ่น Super Gen T เป็น Super Gen T ละเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเป็นรุ่นเก่าจะเป็น
ไอ
Super Fast
้น้ำมันเนี่ยเราก็ดูให้มันอยู่ระดับนี้ใช่ปะ
ครับ ครับประมาณนี้ก็ได้ครับประมาณน่าจะประมาณกลางเนี่ยครับได้ครับเพราะว่าเขาจะไม่เติมเต็มมามาก
อ๋อ เออ
ครับพอเต็มมามากเดี๋ยวมันไม่มีระบายออกได้
ออกที่หัวอีก
นะครับมันจะไหลออกครับ
อ่า
ประมาณนี้โรงงานบริษัทเติมมาเรียบร้อยนะครับ สภาพพร้อมใช้
ไอ้ ข้างล่างเรื่องมอบตรงนี้มาตรฐานนี้
ครับ
เพราะว่าที่เคยใช้มันไม่ได้มีมอบหรอก พอหลุดก็พังเลย
นะครับสำหรับช่วงปีนี้นะครับสามารถซื้อแบบเงินผ่อนได้แล้วนะครับซื้อโรตารี่จากทางร้านเรานะครับโรตารี่ฟาร์มเทคจากทางร้านเรานะครับสามารถซื้อแบบเงินผ่อนได้แล้วนะครับทุกสาขาทั่วประเทศนะครับบริษัทสินเชื่อศักดิ์สยามนะครับ บริการรับจัดไฟแนนซ์อุปกรณ์การเกษตรจากทางร้านเรานะครับโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์และโรงกลึงสันติการช่างนะครับตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาท่านใดนะครับอยากสอบถามนะครับสอบถามได้เลยเบอร์โทร 0831294255 0802013156 นะครับวันนี้นะครับผมขออนุญาตสอบถามนิดนึงนะครับคุณลูกค้า ได้เบอร์โทรจากทางเรามาจากช่องทางไหนครับ
ช่อง YouTube นะ
ดูใน YouTube นะครับ
เออ
ดูใน YouTube เห็นว่าศึกษามาประมาณ2 ปีแล้ว
อืมดูมา2 ปีแล้ว
ดู2 ปีแล้ว
เออ
ครับเห็น
เห็นแล้วดูแล้วมัน
ครับ
เหมือนมันมาตรฐานแล้วก็เลยเชื่อใจกันก็เลย ก็ลงยากลองใจดู
ครับ ก็เลยวิ่งมา300 กว่าโลกล้าวิ่งมาเลย
เออ
ว่ามีของแน่นอน
ไม่แน่นอนนะก็
ครับเพราะว่าเราเริ่มคุยกันก็ประมาณ 2-3 วันแล้วเนาะ
เออ
ครับแล้วก็ตัดสินใจมาซื้อนะครับมาถึงที่นะครับมาดูหน้าร้านนะครับมีอยู่จริงเนาะครับหน้าร้านใหญ่ถ้าเกิดท่านใด
อยากมาเที่ยวด้วย <laughs>
อยากมาเที่ยวด้วย ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดเห็นคลิปนี้นะครับ ฝากนะครับติดตามนะครับช่องทางทุกช่องทางให้หน่อยนะครับหรือมาซื้อร้านเราได้เลยนะครับร้านเรามีของอยู่จริงนะครับมีหน้าร้านอยู่จริงนะครับเนาะมีหน้าร้านจริงมาซื้อได้เลย
เออ มีจริงมีจริงเออมีจริง
ไม่ผิดหวัง
เออ
นะครับ
มีหลายอย่างเนี่ยผ่านเพิ่นก็มีเนี่ยหลายอย่างนี่
ทางร้านเรา มี หลายอย่างมีผานด้วยมีทุกอย่างนะครับ วันนี้ขอขอบคุณคุณพ่อเป็นอย่างสูงนะครับขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับครับครับ